ไร้ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน ปรัชญาที่ได้ศึกษา มานั้นมันก็เพียงน้อยนัก
ขอรับ
มิอาจดอกที่จะทายปัญหาของพระราชาได้
อู้แน่อู้แน่อู้แน่ ไอ้ชัยสิทธิ์ผู้นี้พูดจ้าไม่ใช่ของเบา ข้าพญาพาโล มาตั้งโรงทาน นี่ก็เจ็ดชั่วยามแล้วหาคนดีมีความรู้ ที่จะตอบปัญหาเจ้านั้น ก็ไม่มีแม้แต่คนเดียว ปัญหาจะว่ายากก็ไม่ยาก
ปัญหามีว่ากะไรหรือขอรับ
<laughs> ปัญหาขององค์เหนือหัว ท่านตั้งกระทู้ขึ้นมาว่า ไก่เกิดก่อนไข่ หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่
จะตอบได้หรือ เฮ้ย ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันว่างั้นเหอะ เฮ้ย
ถ้าข้า
มึงพอรู้ไหม
ถ้าข้าชัยสิทธิ์จะตอบ ตอบตามคำถาม ของพระราชา แต่เป็นคำตอบของข้าชัยสิทธิ์ มันจะถูกหรือจะผิดนั้น ก็ขึ้นแต่พระราชาเป็นผู้กำหนด แต่ถ้าข้าชัยสิทธิ์ จะตอบว่า ไก่ ย่อมเกิดก่อนไข่ พระราชา จะต้องตอบว่า ไข่ตั้งหากเล่า ที่เกิดก่อนไก่ เพราะถ้าเมื่อไม่มีไข่ มีหรือที่จะเกิดไก่ได้ แต่ถ้ามาดว่าข้าชัยสิทธิ์ ตอบว่าไข่เกิดก่อนไก่ พระราชา ก็จะทรงตอบว่า ไก่ตั้งหากเล่า เป็นผู้ที่เกิดก่อนไข่ เพราะถ้าไม่มีไก่ นั้นหรือ จะมีไข่ได้ พระราชา ถามคำถามเยี่ยงนี้ เสมือนหนึ่งว่าวัวพันหลัก แต่ถ้ามาดว่าข้าชัยสิทธิ์ จะถามท่านบ้างว่า ปู
ปูลูกตาเตี้ย
มัน
ปูลูกตาเตี้ย
ปูมันใช้ข้างเดิน หรือว่าใช้หน้าเดิน ท่านจะตอบว่ากระไรท่านลุงพาโล
โอ้ยมึงถามเขาแปลกนะเว้ย
ปูเอาข้างเดินหรือเอาหน้าเดิน
ใช่
ข้าพญาพาโล ก็ต้องตอบว่า เอาหน้าเดินสิวะ
เฮ้ยมึงหัวเราะทำไมเนี่ยชัยสิทธิ์
ช้าชัยสิทธิ์ ถ้าไม่น่าเดิน ก็คงเอาข้างเดินใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ท่านลุงพาโล คำถามของข้าพเจ้าชัยสิทธิ์ ก็เสมือนหนึ่งว่าวัวพันหลักเช่นกันดังคำถามของพระราชา เมื่อท่านตอบว่าปูเอาหน้าเดิน ข้าชัยสิทธิ์ก็ต้องบอกว่าปูเอาข้างเดิน เมื่อท่านตอบว่าปูเอาข้างเดิน ข้าชัยสิทธิ์ก็ต้องตอบว่าปูเอาหน้าเดิน แต่ถ้าท่านตอบทั้งสองคำตอบในเวลาเดียวกันว่าปูเอาข้างเดินปูเอาหน้าเดิน ปูไม่ได้เอาหน้าเดินและปูไม่ได้เอาข้างเดิน
เฮ้ย
ปูเอาขาเดินตั้งหากเล่า
ชัยสิทธิ์
โอ้ย
พ่อ
เฮ้ย โอ้โห
มันเก่งเหมือนกันนะ
อุบาพ่อเนี่ยคนนี้เก่งที่สุด
อุบะอุบะอุบะชัยสิทธิ์ลูกพ่อ
เจอแล้วจะได้ไม่ต้องค้นหาสักที
เฮ้ยมึงนี่เก่งโอ้ยน่าพาไปไหว้พ่อพ่อก็อยู่รัชดานี่เอง
ใครว่าพ่อมึงอะ
พ่ออะไรวะ
ชูวิทย์
ปะโถ ใช่แถว
หาเรื่อง
นั่นแหละ
มาจังเลยเจอแต่ลูกเจอแต่ลูกพ่อไม่เคยเจอ
เจ้าพ่ออ่างอาบน้ำเลยนะมึงรู้เปล่า
กะจะมาไหว้พ่อเก่งอย่างมึงนะพ่อไม่เอาตังค์เลย
ชัยสิทธิ์ เจ้ารอข้าเดี๋ยวนะ
ขอรับท่านลุงพาโล
อย่าไปไหน ถ้าเจ้าเข้าไปข้าจะพาเจ้าเข้ามาในเมืองหากได้ยศได้ตำแหน่งอย่าลืมพ่อพญาพาโลนะลูก
ขอรับ
รอข้าเดี๋ยว
ขอรับพ่อลุง
ข้าซะ
คิ้วต่อคอป้องหัวล้านหนึ่ง
พ่อ
ระวังตัวด้วยนะ
ฉันดีใจกับพ่อเห็นไหม
ไม่น่าไว้ใจเลย
พ่อค้นหาคนตั้งนานไม่เจอเพิ่งจะมาเจอชายหนุ่มที่ชื่อว่าชัยสิทธิ์คนนี้เป็นคนเก่ง
มึงต้องไปแอบฟังแล้วยืนตรงนี้มันก็ได้ยิน พอดูมีพิรุธนะล่ะระวังตัวด้วยนะ
ฉันว่า เราอ่ะพาเขาขึ้นเฝ้าดีกว่า
กาสะ
เขาคงไม่ลืมความดิบความดีของเราหรอก
ฟังพ่อก่อน ระหว่างนี้ ได้มีคนดีมีวาสนา
แน่
ไอ้ชัยสิทธิ์ผู้นี้
อือหือ
ต่อไปในภายภาคหน้า
ว้าว
มันจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่
นั่นไง
เพราะมันจะเอาคำถามนี้ไปตอบกับองค์เหนือหัว
วู้
เสร็จแล้วพ่อล่ะ แล้วเจ้าล่ะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ก็ไว้ที่เก่าไงพ่อ
มึงนี่มันโง่อ้าว
เอ๊ะพ่ออะไรนักหนา
มิทันไร
อะไรวะ
น้อยพอพูดถึงชูวิทย์หน่อย
ฮะ
ซุบซิบนินทาจะย้ายอ่าง เฮ้ย
ไอ้บ้านี่
สงสัยเราจะไม่ได้ไปแล้ว
ฝักใฝ่แต่เรื่องใต้สะดือยังไงกันเนี่ย ไม่ได้แล้วกาสะ
พ่อ ทำไมพ่อจะเอาอะไรอีก
จะปล่อยให้มันเนี่ยเข้าไปตอบปัญหาเจ้าไม่ได้ ถ้ามันเข้าไปตอบ เราเนี่ยคงไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตพ่อเองก็ไม่ได้เป็นว่าที่พ่อตาเจ้า
ได้ยินไหม ระวังตัวด้วยนะชัยสิทธิ์
โอ้โหพ่อแล้วพ่อจะให้ทำยังไงอีกแล้วเขาก็ดี
มันจะตีแก
ถ้าอย่าง
อยู่แล้ว
จริงๆมันเกียร์ไม้ไปแล้ว
เองต้องทำตามพ่อนะ
ทำยังไง
แกเผลอมันต้องตีแน่
เดี๋ยวข้าพาโลเนี่ย จะเอาเงินให้มันไปสักก้อนหนึ่ง เสร็จแล้วมันมาทางไหนก็ให้มันไปทางนั้นแล้วเราเอาคำถามของมันน่ะ
อย่าดูอย่าดู
มาให้เจ้าเจ้าก็เอาคำถามของมันไปตอบเจ้า
ทำเหมือนก็มันอยู่กันสองคนเนาะ
เท่านั้นแหละ เรื่องราวมันก็จบ
พ่อ พ่อฉันว่าคนอย่างเขาหน้าตาอย่างนี้นะเขาไม่เห็นแก่เงินหรอก คนเราจะมีความดีความดีทำไมต้องเงินอย่างเดียวล่ะ
เองไม่ต้องกลัวกาสะถ้าหากว่ามันยังดื้อดึงขืนที่จะเข้าไปตอบปัญหาในเมือง พ่อพญาพาโลจะฆ่ามันแล้วหมกทิ้งไว้ที่ป่าแห่งนี้
พ่อ
ต้องทำตามพ่อสั่งนะ
พ่อถ้าเกิดความรู้ถึงเหนือหัวเข้า มันต้องอาญาแผ่นดินเราทั้งสองคนต้องตายใช่ไหมพ่อ
เจ้าไม่เอาหรือ
ฉันไม่เอาไม่เอาพ่อฉันไม่
เจ้าไม่เอาหรือไง
ฉันไม่อยาก
ทั้งเมืองทั้งเมียเนี่ยเจ้าจะไม่เอาเหรอ
ฉันไม่อยากได้อย่างนั้นหรอก
เป็นนาทีทองของเราแล้วไปทำตามพ่อสั่งแล้วกัน
ชัยสิทธิ์ถ้ามันเอาเงินให้ก้อนนึงจะไปเอามันนะ
ทำไม
นับภาษาอะไรเข็มขัดมันจะใช้หนังยางรัดอีกเลย เงินมันมีเหรอนะ
มึงนี่ปากเปาะจริงๆ
ก็เห็นนะ
เออ
พี่คนใกล้ชิดใช่ไหมพี่
พี่ เออพี่ชัยสิทธิ์จะไปจริงๆเหรอ
ก็ฉันจะไป
ใจเย็นๆ
ตั้งใจว่าจะเดินทางเข้าสู่เมืองหลวง
เปลี่ยนใจก็ได้นะ
ชัยสิทธิ์
ถ้าได้รับใช้พระราชามินานดอกคงจะได้พบพ่อและแม่
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
ขอรับท่านลุงพาโล
ในฐานะที่ พ่อลุงพญาพาโลเป็นถึงพญานาหมื่น
ขอรับ
เงินทองมีมากมายก่ายกอง เจ้าน่ะเป็นคนบ้านนอกขอกตื้อสะดือต้อ
น้อยคงจะไม่เหมือนคนบ้านในไข่หวานน้ำตาลหม้อ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ชัยสิทธิ์
ขอรับ
เจ้าเอาเงินจากลุงพาโลไปสักก้อนนึงแล้วเจ้าไม่ต้องเข้าไปในเมือง เอาไปจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ได้ เจ้าอย่าเข้าไปเลย
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะเว้ย
เงินทองจะมากน้อยสักเพียงใด ข้าชัยสิทธิ์ คงรับจาก พ่อลุงพาโรไม่ได้ดอกขอรับ
เฮ้ยชัยสิทธิ์
ความปรารถนาคือจะรับใช้พระราชา เพราะการสำคัญ จะได้พบพ่อและแม่ ในในภายเบื้องหน้านะขอรับ
ชัยสิทธิ์ ข้าขอเจ้าดีๆแต่เจ้าไม่ยอมรับเงินจากข้าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เฮ้ย ถามหน่อยวะ มึงนะปาหินที่สุพรรณใช่ไหม
ว่าแล้ว
อ้าวอ้าว ท่านลุง
มึงสองคนเนี่ย
นั่น
ท่านลุงพญาพาโล พูดไปได้ยังไง
ใช่
ว่าข้าน่ะปาหิน ไม่ได้ปาแต่ใช้หนังกระติกยิง
ฮะ ไอ้นี่แหละที่มันปาหินที่สุพรรณ
เฮ้ย
ถ้ามึงไม่ได้ปาหินที่สุพรรณนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็
หาเรื่องให้มัน
มันน่ะยิงสนธิ
ไป
พ่อเล่นอะไรเนี่ยไกลๆตารางหน่อย
หาเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละแต่ละอย่าง
ไอ้นี่แหละยิงสนธิ
ท่านลุงพูดไปเรื่อยใครไม่รู้เข้าเขาจะหาว่าจริงถ้าวันนั้นไม่ได้ล้านห้าข้าไม่ยิงดอก
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ติดคุกกันทั้งหมด
หาเรื่องอีก
แล้วไม่ห้ามกูหรอก
ไอ้ชัยสิทธิ์
ขอรับพ่อลุง
ขอดีๆนะมึงไม่ให้ กูไม่ให้มึงเข้าไปในเมืองมึงก็ยังจะได้เมืองเข้าไป
ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้น
นั่นว่าแล้ว
พ่อลุงพาโล
มึงก็ตายเป็นผีเฝ้าป่า
พ่อใจเย็นก่อนดีกว่าอย่า
ไหนว่าจะพาข้าเข้าสู่ณเมืองหลวงอย่างไรเล่า
อะ
การไหนจึงกระทำเยี่ยงนี้
นี่ ฮัลโหล
ล้อมมันไว้
อ้าวลุงกันใหญ่เลย
มาเลย
ไป
แล้วอ๋อ คนดีๆแท้ๆ
ไป ล้อมจับมันอาฟะ เอาเถอะ
เฮ้ยโอ้โหพ่อแกทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย หนีไปดีกว่า เหนื่อย
คำถามของเจ้า มันต้องเป็นของกาสะลูกของข้า
ไม่นะ
เฮ้ย
โอ้ย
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 เฮ้ย โอ้ย
พ่อ พวกเราเยอะกว่ามันนะ
ตามอะไร
โอ้ท่านพญาพาโล
พระบิดา ทรงเป็นเช่นไรบ้างเพคะพระบิดาท่าน
ก็บัดนี้ก็ไปหา ให้เจ้าพญาพาโลไปหาคนดีมีความรู้เพื่อจะมาทายปัญหาเราแล้ว แม้ถ้าหากว่าลูกไม่ได้มานั่งอยู่กับพ่อแล้วก็พ่อกลุ้มใจแน่ๆเลยวันนี้
พระบิดาเพคะอย่าทรงกังวลพระทัยไปเลย อันเนื้อคู่ เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันถ้าลูกมีเนื้อคู่จริงแล้วมินานนัก ก็คงจะได้พบประสบหน้าถ้ายังไม่ถึงเวลา
ฉันละกลุ้มใจกับพ่อจริงๆ
ก็คงไม่สามารถจะได้พบหน้ากันได้
เจ้านี่ไม่เข้าท่าเลย
อย่าเพิ่งเร่งรัดเวลาจนเกินไปนักเลยเพคะ
ทำตามที่พ่อสั่ง
ถึงอย่างไรเสียถ้าพ่อทายปัญหาได้พ่อก็ต้องให้เจ้าแต่งงาน
หน้าตาฉันดีๆจะให้ฉันไปทำเป็นโจรร้ายได้ไงล่ะพ่อ
ทำตามพ่อเถอะพ่อชั่วไงก็ชั่วตามเขา
โอ้โหไม่ได้มาสนาน
ว่ายังไง
ขอเดชะ
ที่เราให้ท่านน่ะไปเป่าประกาศหาคนดีมีความรู้มาทายปัญหาของเราน่ะเจอเจอใครมาบ้างไหม
เจอพระเจ้าค่ะ ฉลาดมากเลย
ใคร
อย่าพูดไป อย่าพูดไปเดี๋ยวเรื่องแตก
นั่นขอย้ายที่แล้วกัน
ไม่งั้นจะตายหากันหมด
ขอย้ายจะได้ตายแยกกัน อย่ามีเรื่องอะไรจะบอกเจ้าหมดช่วงนี้ปากคันมากเลย ดึกแล้ว
ตั้ง
เรื่องของฉันขี้เหร่
ตั้งแต่มันไปเล่นหนังนี่ รู้สึกว่ามัน
อ้าวว่ายังไง
โกรธกันนักหนา
ใครที่จะมาทายปัญหา
ขอเดชะพระองค์ เก้าหม่อมฉันพร้อมกาสะบุตรชาย ได้ไปตั้งโรงทานอยู่เจ็ดชั่วยาม ระหว่างนั้นพระองค์ ได้มีมหาเถรองค์หนึ่ง มาตั้งกองมายืนอยู่ที่หน้ากองค่าย
โกหก
พร้อมกับ มาทำนายทายทัก เจ้ากาสะบุตรชายของข้าพเจ้าว่า
ทายทักว่ายังไง
กาสะผู้นี้ ต่อไปในภายภาคหน้า จะเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง จะมีบุญญาธิการเป็นถึงเจ้าใหญ่นายโตผู้คนทั้งประเทศจะให้ความเคารพเท่านั้นยังไม่พอพระองค์
โอ้โห เป็นช่องเป็นเฉาะเลยเนี่ยพ่อฉันเนี่ย
พอกาสะ พอตกค่ำ เจ้ากาสะเผลอหลับไป ได้มีเทวดาตนหนึ่ง เข้ามาทำนายทายทัก
อืม
ได้มามอบปัญหาให้เจ้ากาสะให้มาทายกับพระองค์พะยะค่ะ
เทวดา
เนี่ยค่ะ
ใช่พะยะค่ะ
เทวดาตนนั้นน่ะชื่อว่าอะไรหรือ
ชัยสิทธิ์
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
มันบ้าจริงๆ
อะไร
เป็นจริงหรือท่านพญาพาโร
เออ
ไม่ไม่ไม่
เทวดาเออ
อ๋อครับเทวดาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ค่ะไอ้บ้าเอ้ยดูที่ตอบชัยสิทธิ์ชัยสิทธิ์นะ
ตายแม่นยกเรา
ชัยสิทธิ์นะ
มันยังไงกันแน่ฮะ
เขาเป็นละครเมืองเพชร
ดูท่าทางแปลกๆนะเพคะพระบิดา
อยู่คณะแม่ยอดเทวมาร แม่
แมว
แม่ของเทพบุตรผิวบาง ไอ้บ้าดิ
นี่ลูกของข้าชักอึกอักแล้วนะเนี่ยเจอเจอแต่พวกเจ้าเนี่ยว่ายังไงทายมา
พูดไปได้ยังไง
เออ
อาสา
พ่อทายเองได้เปล่าหรอ
ตอบเจ้าไปตอบไปจ้าๆเลย
ปากฉันไม่เคยทำร้ายใครด้วย ก็ต้องมาทำอย่างนี้เหรอ
เอาสิ พูดไปเลย
พ่อให้หนูพูดจริงๆหรือไง
ทั้งเมืองทั้งเมียพ่อต้องให้ทั้งพูด
เอาว่ายังไง
กราบทูล
เจ้ากาสะ
พระค่ะพุทธองค์พระองค์พระยะค่ะเออ
ว่าไง
หม่อมฉันน่ะนอนฝันไปจริงๆแล้วก็
เออ
เทวดาองค์นั้นน่ะมาบอกว่าพระองค์ทายว่า ไก่เกิดก่อนไข่หรือว่าไข่เกิดก่อนไก่นั้นมันเป็นปัญหาแก้เกี้ยวเป็นปัญหาวัวพันหลัก
ใช่
เทวดาองค์นั้นก็เลยบอกว่าให้หม่อมฉัน มาทายพระองค์ว่า ปู เอาข้างเดินหรือเอาหน้าเดินพะยะค่ะ
ดีมากลูก ดีมาก เท่านั้นแหละ
แล้วก็เจ้าก็ทายว่า ปูเอาหน้าเดินหรือข้างเดินล่ะ
ปู แล้วพระองค์ว่าปูเอาข้างเดินหรือหน้าเดินแล้วพะยะค่ะ
เขาถามจะมาย้อนอีก
มันทายถูกแล้วลูก
หมายความว่าพระองค์ท่านน่ะ มีปัญหาพันหลักหม่อมฉันก็มีเหมือนกันก็คือว่า ปูไม่ได้เอาข้างเดินและไม่ได้เอาหน้าเดินแต่มันเอาเท้าเดินพะยะค่ะ
<laughs> เท่านั้นก็สำเร็จ ดีมากลูก ว่าไงจ๊ะค้างจ๋า
พระบิดา ลูกหญิงรู้สึกไม่ค่อยสบาย ทูลลากลับตำหนักเพคะ
แต่งเลยไหมพระองค์แต่งเลยไหม แต่งเลย
ฟังเอ่ยฟังคำเอ่ย ให้รำไป พระทรงชัยของจิต เอ่ยคิดโมโห
ยังไงกัน ฮะ
กาควรอยู่คู่กาเอ่ยไอ้พาโล
ยังไงกันลูก
บอกพ่อแล้วอะ
มาอวดโชว์เคียงคู่เงยอยู่กับห้อง เจ้าพญาพาโล
รับด้วยเกล้า
ที่เจ้าทำนาย ทายออกมานั่นน่ะ มันถูกต้องของเจ้า
แต่งเลยใช่ไหม
แต่ว่า
แต่งเลย
ยังมิบังควรที่จะแต่ง
อ้าว
เรายังมีปัญหาว่า อีกสามวัน ให้เจ้า จงเดินทางมาที่ท้องพระโรง เราจะหาคนดีมีวิชามาโต้วาทีกับเจ้า
โต้วาทีอีก
เอาอีกแล้วแล้วเนี่ย
แต่ถ้าหากว่าเจ้าโต้วาทีชนะ
พ่องานอยากหนักใหญ่แล้ว
สมน้ำหน้า
เรา จะมอบบ้านเมืองให้กับเจ้าและก็ลูกสาวเราให้กับเจ้าเลยทีเดียว
สวยใช่ไหมล่ะต้องโต้วาทีก่อน
พ่อ
กาสะ
ความคิดเฉียบแหลมดีไหมนะ
ฉันว่าถอนเลยดีกว่าไม่เอาแล้ว
อย่างนี้มันถอนไม่ได้อย่างนี้ไม่ต้องถอน อย่างนี้ไม่ต้องถอนเดินหน้าต่อไปลูก ทนหน่อย
ก็หนูไม่อยากแต่งแล้วอะมันไม่ใช่บุญของหนู
ลาภยศอยู่ข้างหน้า รออีกนิดเดียวอีกเอาใจเดียวลูก
เออกาสะ
ต่อไปเราจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไปเถิด
ต้องไปสนใจหรอก
ไปเตรียมตัวโต้อาทิตย์
คนสวยต้องลำ คนไม่สวยเดินเฉย
สงสัย ใครเนาะเคย เห็นหน้ คลับคลายคลับคลา เข้าหน้า ผิดไป
จำได้ทุกคนเลย
ขอบคุณที่ทัก นานนักยังพอ จำได้ นึกว่า เป็นใคร
เป็นใคร
คงสบายดีทุกเวลา มองซ้ำน้องยังจำได้มัน
เสียงดีเหมือนพี่เลย
คนบ้านเดียวกัน เคยเห็น กันมา ดีใจเหลือล้น พบคนเค
ก็หัวใจข้าอยู่ตรงนี้
ย เห็นหน้า
ถึงว่าไม่ยอมแต่งงานกับเจ้า
แต่เล็ก จากมา
หัวใจข้าอยู่นี่
น้องจำได้ว่าตั้งห้าหกปี
หัวใจอยู่ที่นี่ พ่ออยากจะให้ลูก แม่เกลียดลูกคอจัง
เรา เรียนที่เดียวกัน
เสียงหวานมาก
ขัดใจพ่อระวังเถอะ
จบ แห่งนั้น จากกันถึงป่านนี้
แม่
คงร่ำรวยมีแฟนสวยแล้วละสิ
โอ้โห
คงลืมเรา
จะรำคาญดีไหมเนี่ย
ก่อนเคยอยู่สัมพันธ์กันดี ยังคิดถึงพี่
ต้องตกใจด้วยเหรอ
กี่ปีไม่มีลืมเลือน อยู่ใน
อยู่นี่
จดหมายไปคุยบ้างนะ หากมีเวลา ไว้หาเยี่ยมเยือน
ถึงเนื้อถึงตัว
จะคอยต้อนรับคอยนับเวลา คอยเคลื่อน หลายวัน หลายเดือน
กูล้มไปอัมพาตกินนะ
คิดถึงเป็นเพื่อน ดวงใจ
อิจฉาเขาจังเลย
มาทำแบบเขาสิ
กัลยา ยอดดวงใจของกาสะ มาช้าไปนิดอย่าคิดต่อว่ากันเลยนะ
ขัดใจพ่อระวังให้ดี
กัลยาไม่คิดต่อว่าใคร แต่วันเนี้ย แต่งตัวซะหล่อใช่นะ
พี่ก็หลอกพี่ทุกวันอยู่แล้ว
อุ้ยตายแล้ว
มันต้องมีหล่อหนึ่งหล่อหนึ่งคนแล้วก็สถุนหนึ่งคน
ใครใครครับ
ที่ กาสักเข้ามาแล้วนกแขวกไม่พูดอะไรกับกลัวบ้างเหรอ
นี่ใครนกแขวก
มึงอะ
ไปเกาะบ้านบิดามึงเถอะ
นี่ล้อเล่นที่ไม่ได้
หลบทันครับ
เดี๋ยวไม่รักเลย
รักนะ
ไม่เอา
รักเถอะ
โหหน้ามึงนี่ทอดไข่ดาวได้กี่ลูกเลยมันปั๊บเลย ทำร้ายหน้าตัวเองอีกแล้ว
มันจะไม่มันยังไง
ให้มันรู้ไปเลย
มันเล่นไปสองเรื่องแล้ว
ไหนๆก็ขี้เหร่แล้ว
อีป้า เดี๋ยวเขาเล่นอีกสามรอบนะมึง
นี่ ให้ญาติโกโหติกลางมาเล่นมึงเถอะ
ตราบใดที่ระนาดยังมีแรงตีอยู่ก็มีแรงเล่น
มึงรู้ได้ไง
แรง
ระนาดมันต้องมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ชอบมึง
ทำไม
เบะปากใส่มึงตลอด
ใครเหรอ
ไอ้คนตีเปิงอะ มันไม่ชอบมึง
มึงรู้ได้ไง
หน้าเขาเป็นอย่างนั้นเอง
รู้ได้ไงทำไมไม่ชอบกูมันก็คือ
กูสังเกต
มันก็คือผัวกู รัวเก่งอย่างเงี้ยกูถึงไม่กล้าทิ้งเนี่ยปุ๊บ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  ถึงไม่กล้าทิ้งเลย
อรชร
ครับท่าน
เบาหวิว ก็รู้ว่าหัวใจของกาสะอยู่ที่กัลยาแล้วจะไปคิดแต่งงานกับราชธิดาได้ยังไง
เอาเอา
อะไรกัน
แต่งแต่งอะไรแต่งอะไร
ไม่มีใคร
มึงอะชอบโกหก มึงบอกกูมานะการตักแต่งอะไร
ใช่พี่กาสะบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ปากมึงอะอมอะไรอยู่อมอะไรอยู่ เดี๋ยวนี้จะสิ้นปียังหันอมอีกเหรอมึงอะพูดมา พูดมาเลยพูดมาเลยใครแต่งอะไรแต่งอะไร
ปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาทะเลาะกันก่อน
มึงบอกมากาสักแต่งอะไร
กาสะ
อ่ะไม่พูดอีกไม่พูดอีกถ้ากาสักแต่งอะไร
อย่าไปยอมนะพี่เบาหวิว อย่ายอมนะ
ใช่เป็นผู้หญิงไม่ยอม
ขอโทษ
อุ๊ยขอโทษนะตีท่าหน้าเลอะหมดเลย สิวแตกด้วยนี่มึงสี่สิบสองยังมีสิวขึ้นหน้าอีกเหรอ
ปากดีเนาะไม่ต้องหน้าเต็มหมดแล้วหลังเพียบเลยเนี่ย
มึงบอกกูมานะกาสักแต่ง
พอเถอะ
แต่งอะไร
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขายุ่งกับครอบครัวมึงกับกูดีกว่า
ทำไม
มามึงกับกูมาเคลียร์กันข้างใน
เคลียร์ไงเคลียร์ข้างใน พูดกับโชคคงหักครับผู้หญิงเดี๋ยวเขาขวิด
ไปคุยข้างในปล่อยให้พระเอกนางเอกเขาอยู่คู่กัน
กัลยา
เร็วเข้าอย่าช้า
พี่กาสะ
ยังไงอ่ะ
เป็นห่วงน้องอ่ะ
กูอยู่กูเจ็บ
กาสะก็ไม่ลืมความรักของเรานะเมื่อยามที่กาสะอยู่ใกล้ๆกัลยาที่ไร
เนี่ย
รู้สึกว่าสุขในหัวใจทุกทีเลย
แม่มึงขายมะพร้าวอ่อนปะวะ ขยันเฉาะจัง
ฉันไม่เชื่อหรอก